สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกผมนะครับ จะมาพูด Network Diagram ของโรงเรียนธาตุทองพิทยาคมนะครับ อ่า ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือ Distribution สวิตช์หลักนะครับ ก็คือจะเป็นทำหน้าที่การเชื่อมต่ออุปกรณ์ทุกส่วนเข้าด้วยกัน ก็คืออย่างเช่น เชื่อมต่อสวิตช์ D-Link หลายจุด หรือว่าจะเป็น Point ที พี D-Link นะครับ คอมพิวเตอร์บางจุดโดยตรง ส่วนข้อสองอันที่สองนะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ D-Link สิบหก พอร์ตนะครับ ก็คือห้องอาจารย์ทิมมนนะครับ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ ห้า เครื่อง หมายเลข หนึ่งถึงห้า นะครับ แล้วก็สายแลนจากสวิตช์นี้เชื่อมกับสวิตช์หลักนะครับ ต่อมานะครับ ข้อต่อไปเป็นสวิตช์ D-Link สิบหก พอร์ตนะครับ ห้องของห้องกิจกรรมนะครับ ก็จะเชื่อมต่อ ห้องของอาจารย์พละ แล้วก็ธนาคารโรงเรียนนะครับ แล้วก็ห้อง หนึ่งหนึ่งสอง มีสายแลนต่อไปยัง Distribution Switch นะครับ แล้วก็คือข้อที่สี่ก็คือสวิตช์ D-Link สิบหก พอร์ตเหมือนกันของห้องแนะแนวนะครับ อ่า อันนี้จะยังไม่เห็นอุปกรณ์ปลายทางแต่เชื่อมต่อสวิตช์หลักเพื่อรองรับอุปกรณ์ในห้องแนะแนวนะครับ
ต่อมานะครับ แอล หนึ่งสองหนึ่งขีดหนึ่งสามครับห้องประวัติศาสตร์นะครับ คอมพิวเตอร์ต่อสายแลนเข้ากับ Distribution Switch โดยตรงนะครับ ไม่มีสวิตช์ย่อยครับ ส่วน หก นะครับ แอล หนึ่งหกขีดหนึ่งสี่ ห้องสังคมนะครับ คอมพิวเตอร์ต่อเข้ากับสวิตช์หลักเช่นกันครับ เจ็ด ครับ แอล หนึ่งสองแปด พี หนึ่งห้า ห้องคอมเย็นครับ ใช้สวิตช์ D-Link แปด พอร์ต ดี อี เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด ครับ เชื่อมต่อกับสวิตช์หลัก เพื่อรองรับอุปกรณ์หลายจุดในห้องนี้ครับ แปด ครับ Access Point ที พี Link แอล หนึ่งหนึ่งหนึ่งขีด พี สองสาม ให้บริการ Wi-Fi ครับ เชื่อมต่อเข้ากับสวิตช์หลัก กระจายอินเทอร์เน็ตไร้สายให้ผู้ใช้พื้นที่ใกล้เคียงครับ สรุปการทำงานทั้งหมดนะครับ ศูนย์กลางคือ Distribution ของสวิตช์ เอส จี สองร้อยขีดยี่สิบหก นะครับ กระจายเครือข่ายผ่านสวิตช์ย่อยในแต่ละห้องครับ เชื่อมต่ออุปกรณ์ปลายทาง ทั้งคอมพิวเตอร์แบบมีสายและอุปกรณ์ไร้สายผ่าน Access Point ระบบนี้เหมาะกับสำนักงานหรือว่าโรงเรียนขนาดกลางถึงใหญ่ มีการแยก วี แลน ได้หากต้องการครับ ขอบคุณครับ